ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกที่เลยนะ ทั้ง TikTok ทุกช่องทางนะคะ ที่มาหาเจ๊หนึ่งด้วยนะคะ
นั่งฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ ตรงตรงก็เป็นสะพานสหวิถีนะ
มาเลย นี่แค่สองอย่างแรกนะคะ น้องปอกไข่เยอะมาไว้แล้วใช่ไหมลูก น้องปอกไว้อีกสามลูกนะลูกเผื่อ มันใหญ่กว่าที่คิดไว้ไหมคะ <laughs> ตอนดูไม่คิดว่าจะใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม ถ้ายกร้านมันก็จะล้นเลย เพราะมันก็จะมีพวกปูพวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มต่อ
อันนี้มีแค่ครึ่งร้านนะเจ๊หนึ่ง
อ่า อันนี้แค่ครึ่งร้านเอง
แค่ครึ่งร้านนะ
ไม่ครึ่งนะ เกินครึ่งนะเนี่ย ทั้งหมดเก้าอย่างแล้วนะ เกือบแล้วเนี่ย อ่า เรียบร้อยค่ะ
ต้องซื้อก่อนเจ๊หนึ่ง
มาเลย อ่า มา ขอบคุณค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหกไข่นะคะ บวกกุ้งสุก บวกหมูยอ แล้วก็บวกแซลมอนจ้า
ต้องมี
สวัสดีค่ะ อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะ เริ่มกันเมนูแรกเลย วันนี้เปิดสายไปนะ ก็เกือบยี่สิบนาที <laughs>
แต่ลูกค้าแล้วก็รอ
กับหมึกไข่ ไข่ปู ไข่แมงดานะคะ ปลาร้า
นี่ที่คิวหนึ่ง ไก่
หก หก เสร็จยังลูก สิบสองยี่สิบเลยลูกถุง
วันนี้พายุเข้าอ่ะเจ๊หนึ่ง
พรุ่งนี้จ้ะ
พรุ่งนี้เหรอ แต่วันนี้เข้าภาคใต้นะ
บ้านเราไม่รู้เข้า เขาบอกว่าเข้าแต่แต่ไม่รู้เข้าบ้านเราเปล่า หมึกไข่ ต่อด้วยไข่ปูนะคะ เปิ้ลเทหมดเลยปะ กี่ถุง เทไข่ปูหมดกี่ถุง
เหลือยี่สิบ
ถุงเต็มไหม
เต็ม
จ้าเรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่ไข่ปูไข่แมงดานะคะ อืม ฉ่ำๆเลยจ้าเรียบร้อยค่ะ
นครปฐมใช่ไหมครับ
อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพใครนครปฐมเนาะ
เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
พี่เอาช้อนกี่คู่จ้ะ
ให้แล้วหญิงใช่ไหม <laughs> พกส่วนตัว อะไรลูก
คิวคิวสองใช่ไหม
ข้าวโพด ข้าวโพดอย่างเดียวเหรอ อ๋อก็คือใส่ทุกอย่างไหมอ่ะหนูใส่อะไรมามั่ง
เขาคิวที่อะไหรแม่คิวสอง
สอง เจ็ดได้ปลาร้าอ๋อน้องยังไม่ได้เขียนอะไรเลย
เดี๋ยวพี่ก็ทำการบ้านมาสั่งทางลาบด้วย
เขาไม่ได้สั่งครั้งแรก
อ่าพอดูการสั่งแล้ว
เขาไม่ได้สั่งครั้งแรกแล้ว <laughs> ทำทำวิทยายุทธมาก่อนสั่งใช่ไหม อ่ะเรียบร้อยค่ะกระลาบหมึกไข่นะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า สี่ร้อยห้าสิบทั้งหมดหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ สแกนนะคะ หกร้อยห้าสิบลูกเขียนที่บินก่อน เมนูต่อไปนะคะกับเมนู หมึกไข่นะคะแซลมอนหอยแครงไข่แดงนะคะแล้วก็ไข่ปลา หอยแครง หมึกไข่ น้องฟุก กลางถุงเลยลูก ทานกี่คนคะ สองคนลูก มาต่อด้วยไข่ปลาค่ะ แซลมอนจ้า
ขายไหมจ๊ะขายได้นะ
บวกด้วยไข่แดงนะคะ
เข้ามา ก็ได้จ้ะจะให้เจ๊หนึ่งยื่นให้ ปลาเม็ดเติบมากเลย ให้กล้องฝั่งนี้
จ้ะ
อ่า
ถ่ายเลยเดี๋ยวพี่หนึ่งใส่กระปุกให้ปิดฝา จ้า จ้ะ
นี่เดี๋ยวขอก่อน อ่ะหมุนหนึ่งรอบให้แม่พี่เปิ้ลหน่อย
จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหอยแครงนะคะหมึกไข่นะคะแซลมอนไข่ปลาไข่แดงนะคะนี่ฉ่ำๆเลยเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
จ้า ต่อไป
เมนูลาบสี่ไข่นะคะ ใส่ปลาร้า นี่มาลาบสี่ไข่กันเลยจ้า เริ่มจากหมึกไข่เลย
หอมมะกรู หอมหนึ่งรอบ
จะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูลาบสี่ไข่นะคะ ฉ่ำๆไปเลย ปกติลาบอ่ะพี่หนึ่งจะใส่แต่ไหลบัวให้ไงมันเข้ากว่ากัน
จะไม่เข้ากันนะ จะจะใส่
ทีหลังเขียนมาเลย ถ้าไม่เขียนไม่ใส่นะใส่ตามใจแม่ค้า
<laughs> นี่
เรียบร้อยจ้ะ
จะแปลกๆหน่อยนึงลูกแต่ลูกค้าชอบข้าวโพดนะ <laughs> นี่นะครับ
<laughs> จ้ะ
ก็น่าทานอีกอย่างนะ
ปลาร้า เมนูต่อไปสี่ไข่ค่ะ ปลาร้าอันนี้ไม่ลาบนะเป็นยำใส่ปลาร้า
ในนครปฐม ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะเจ๊หนึ่ง
สี่ไข่ผักรวม
ถ่ายใกล้ก็ได้นะแต่พี่
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ถ่ายนะ อืมขอกล้องนี้ก่อน นครปฐมส่งเข้าประกวดเจ๊หนึ่ง
จ้า เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้ะ
อ่า ฟังนู้นหน่อยเลยพี่เจ๊หนึ่ง อืม
อ่ะ
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าอ่ะลูก มีใหญ่อีกกระปุกนะลูกนะ
ต่อไปเจ๊หนึ่ง
กับหมึกไข่แซลมอนจ้า ไข่
ประมาณหกคิวได้คิว คิวได้ แต่แยกน้ำยำนะเนี่ยจำให้หน่อย จะให้น้องเขียนให้น้องปุ๊ก
จำได้ น้องเตรียมช้อนเลยลูก
ผักรวมเหรอ
ผักรวมจ้ะ น้องเตรียมไอ้นี้เลยลูก เตรียมช้อน ทานกี่คนคะ ลูกค้าทานกี่คนคะ กี่ ห้า หก หก
แปลว่ามาแปลว่ามาเป็นสิบ
น้องเตรียมช้อนหกชุดลูกเร็ว ช้อนหกชุดลูกเร็ว
จะให้ไปหกเจ็ดคู่ได้คู่ให้เจ็ดคู่หรอกประมาณ
ปอกไอ้นี่อยู่ ปอกไข่เยี่ยวม้าอยู่ ปิดฝาไว้เลยนะน้องใส่ถ้วยแล้วก็ปิดฝาไว้นะลูก
ไข่แรกอ่ะเจ๊หนึ่ง
อันนี้หมึกไข่กับแซลมอนจ้า
นี่ไงไปเดินถ่ายรูปแล้วแต่มันก็น่าจะได้แหละ ดึงหัวทำไม
จะเรียบร้อยค่ะ กับหมึกไข่นะคะ หมึกไข่แซลมอนจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปจากกับเมนูยำไข่แมงดาไม่ล้าจ้า ไข่แมงดาไม่ล้า จ้ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยแซลมอนปลาร้า จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนนะคะเรียบร้อยจ้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์
จ้ะหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ คิวที่ห้าแยกน้ำนะคะห้าอยู่ไหมคะห้า พี่หนึ่งก็อยากขายนะลูกค้าถามทุกวันอย่างปูม้าเนี่ยถามทุกวันเลยมันไม่มีไง เดี๋ยวนะเผ็ดน้อยลดช้อนหนึ่งอ่ะ
เราซ้อมสั่งมาแล้วใช่ไหม
เขาไม่ได้ซ้อมหรอกเขาดูแล้วดูอีกก็ไม่รู้จะสั่งอะไรดีจะยกร้านก็เกรงใจแม่ค้า ไม่ล้าเผ็ดน้อยจ้ะ อันนี้ใส่ผลไม้รวมนะคะลูก หกไข่
ใส่ไก่ยำ
มีกุ้งสุกนะคะ หมูยอ
เดี๋ยวให้พี่ก็ถ่ายแล้วนะ ไปถือกล้องมาแล้ว <laughs>
นี่ค่ะ
ใส่หลายอย่างเหรอ
ใช่ ก็มีกุ้งสุก มีหมูยอมีแซลมอนหกไข่อะค่ะ อันนี้หกไข่กุ้งสุกหมูยอแซลมอน ผลไม้รวม
ก็หนึ่งฝากปิด
อันนี้เรามาปิดกันด้วยเมนูนี้นะคะกับเมนูหกไข่นะคะช่วงสงกรานต์เจ๊หนึ่งไม่ได้หยุดนะคะเดี๋ยวแจ้งวันหยุดให้นะคะเดือนเมษาว่ามีเราหยุดวันไหนบ้าง แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เสียงดังมากเลยจนเสียงเราไม่มีแล้ว <laughs> เสียงเครื่องปั่น เดี๋ยวรอเบาก่อน นี่เป็นผลไม้รวมนะคะต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกที่เลยนะทั้ง TikTok ทุกช่องทางนะคะที่มาหาเจ๊หนึ่งด้วยนะคะ
อันนี้ชุดร้านพี่
พี่ลูกเป็ด
เราต้องขอบคุณชุดด้วยนะเจ๊หนึ่งเนี่ย
ใช่ไม่เคยได้ขอบคุณเลยเพราะไม่มีโอกาสได้พูด <laughs> เขาให้ใส่มาสองปีแล้วเนี่ย
เพจอะไรเจ๊หนึ่ง
ฮะ แฟชั่นแปดแปดแปดค่ะทักกันไปได้เลย แฟชั่นชุดสวยๆมีหลายชุดนะคะมีเป็นชุดเดทชุดแสกชุดอ่าชุดออกงานมีหมดอะค่ะชุดสูทชุดอ่าทำงานมีหมดเลยของแกเข้าไปดูเข้าไปทักเพจแกได้นะคะ
วันนี้บอกต้องบอกว่านั่งฝั่งตรงข้ามได้เลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่อากาศครึมๆเพราะว่าอากาศพายุมา
เพราะว่า เนี่ย
<laughs> กินเสร็จแล้วสึนามิขึ้นอะไรประมาณนั้น
นั่งฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับตรงตรงก็เป็นสะพานสะพานวิถีนะ
<laughs> นี่ นี่ มาเลย นี่แค่สองอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้สวยก่อน เดี๋ยวลูกค้าถ่ายรูปไม่สวย
ขยับมานี่หน่อยขยับเข้ามานี่หน่อย พอขยับมาลูกค้าจะได้ถ่ายรูปได้เออมันก็จะ
อืม
นี่ของใครของพี่ก็ลูก
เนี่ยแหละ
โอ้
หกไข่ น้องปอกไข่เยอะมาไว้แล้วใช่ไหมลูก ภาษาอะไรอ่ะ น้องชูดบองชูเหรอลูกภาษาฝรั่งเศส <laughs> ภาษาอะไรเนี่ย น้องปอกไว้อีกสามลูกนะลูกเผื่อ มันใหญ่กว่าที่คิดไว้ไหมคะ <laughs> ตอนดูไม่คิดว่าจะใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมถ้ายกร้านมันก็จะล้นเลยเพราะมันก็จะมีพวกปูพวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มไป
อันนี้ไม่ใช่ยกร้านนะจ๊ะเนี่ย
อ่าอันนี้แค่ครึ่งร้านเอง
แค่ครึ่งร้านนะ
ไม่ครึ่งนะเกินครึ่งนะเนี่ย
อ๋อ
ทั้งหมดเก้าอย่างแล้วนะเกือบแล้วเนี่ยใช่ไหมหกเจ็ดแปดเก้าแล้ว อีกนิดเดียวก็จะยกร้านแล้วเนี่ย
ขาดสี่อย่าง
ค่ะสี่อย่างมีปูม้านะคะกุ้งสด แล้วก็หอยแครงกั้งสุก
กั้ง ตอนนี้ไม่มีกั้งไง
อ่าเรียบร้อยค่ะ
ต้องกินก่อนใช่ไหม ไปก่อนที่หลัง
นี่เลยอ่ามา ขอบคุณค่ะอ่าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหกไข่นะคะบวกกุ้งสุกบวกหมูยอแล้วก็บวกแซลมอนจ้า
ต้องเรียกชื่อเมนูอะไร
รวมๆเลยจ้ะ
ไม่ใช่แต่ว่าเขาสั่งตามไง
<laughs> หกไข่หกไข่บวกม่อนค่ะบวกกุ้งสุกบวกหมูยอจ้า นี่สามารถสั่งตามก็ได้ทางทางออนไลน์นะคะ
ออนไลน์ตามได้เลยนะเจ๊หนึ่ง
ได้จ้าเรียบร้อย นี่เลย
โอ้โหดูดิ
ฉ่ำๆมากอ่ะ มันอลังฮะ
ขอถ่ายคู่กับเจ๊หนึ่งด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้ลูก
ที่เข้ามาข้างในดีกว่าที่เข้ามาฝั่งนู้นก็ได้
ฝั่งนู้นนะ
ขอขอขอผู้ชายผ่านหน่อย
ขอบคุณค่ะหน่อย
<laughs> แว่นผ่านหน่อยนะอุ้ยลืมไป
สองสาม
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณมากค่ะอ่ะน้องเร็วปิดให้พี่ทานสองคนนะคะลูกจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะหนึ่ง
ใช่จ้ะอ่ะลืมเลย <laughs> บ๊ายบายค่ะ หก เจ็ดศูนย์ศูนย์ บวก สอง สองห้าศูนย์ เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่าเจ๊หนึ่งยกให้น้องฟุก
ใช่จ้ะยังไม่ถึงพันเลยใช่ไหม
เจ๊หนึ่งยกให้น้องฟุกหน่อย
มาไหม อ่าลูกรับครับขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ
คิวที่เจ็ดค่ะ เจ็ดอยู่ไหมคะพี่เขาโอนนะลูกดูยอดเลยเร็วได้ไว